ไอ้นู่นมึงยิงปืนได้จริงนะ
ได้ครับ
เออแข็งแข็งต่อไปได้เป็นกว่าใจเพราะคนที่เป็นราชโอรสได้มันต้องยิงปืนเป็น
ครับ
มึงอัดนานแล้วไหมนู่นยิงปืนน่ะ
ผมมัดแต่กล้าวจีบเมียเพื่อนนู้นครับ
คนนี้จีบเมียเพื่อนกันเลยนี่
ครับ
ใช่ไปจีบเมียเพื่อนไม่กลัวตกนรกเหรอ
ผมกับโยมมาบ้านผมเคลียร์ได้ครับโอ้ ย่อยออกมาเรียดไหม
มึงไม่กลัวแต่ตกนรกต่อไปคนจีบเมียเพื่อนต้องปีนตอนงิวหน้ามันแหลมคม
ไม่ปลื้มผมไม่ละใจกว่าเด็กไร้ควันไปให้ข้างโลงสักเล่ม
ทำร้อย
ลิดน้ำหิวผมเนี่ย ติดกันใครไปก็ก็
เมียเพื่อนนี่มันร้อยเลย
ร้อยจีบเมียเพื่อนนี่ร้อย ข้าวแก่เมียเพื่อนลำปิดกับกล้องเรามันอ้อมนี่เมียเพื่อน อ้อมจริง
มาแต่ไหน
กูไปเหี่ยว
กับเมียไม่เคยแล่งปลอเลยไม่เคยพูดปลอเลย ไอ้นี่แล่งกับใครน้องจ้าน้องจ้ามึงแล่งกับใคร
ว่าเพื่อนรุ่นน้องมันชอบได้ตำรวจ
เดี๋ยวเอ็นว่าน้องจ้าน้องจ้าไหน
ยังไม่ติดนายร้อยตีกูเรียกปลื้อปีมวดนะทุกบ้าเหรอ
ลูกออดดีตายอยู่ไปโอนให้ใครตั้งสี่พันอ่ะ สี่พันนี่ขายได้อ่ะ
ว่ากูเมาบ่อปลาเขา เมาบ่อปลาแกจ้ำกองว่าไววิทย์ช่วงหน้าแรงกาบอก็เอาที่พันซึ่งน้ำมันนั้นอยู่แก่เรา
เห็นว่าโอนมาตั้งเพเลยโอนตั้งเพเลยไอ้ได้
คือเจ้ากองบ่อว่าวิทย์ก็ไม่ขาดทุนตอนในบ่อนั้นโอนตั้งปี
บ่อปลาได้แค่ไม่ดุกไม่จอดมีแต่โอนเพอ่ะ
แต่กูทำปลือรู้
กูได้ยินนี่เป็นไหวได้จ้องสลิปจ้องสลิป
ว่าในบ่อมันมีโอนกับสลิด <laughs> กูจัดได้เปลี่ยนนู้ตายแห่ไปต่อเดียว
แม่เอ้ยแม่เอ้ยกูรู้เป๊ะ แรงเดี๋ยวใจนี่ ปีจ้องต่างไล่จ้องต่างไล่ไอ้ได้
ว่ารอบบ่อปลาก็ปลูกเปล่าแล้วเปล่ามันล้นลงไปตั้งลาย เออฮอกอยู่ในปอนเล่มกลุ่มเทปนู้นแหละ
คนเรานี่ฉลาด และไม่ยอมรับ วิดปลานี่ต้องใจกาอ้อกันเนอะ มีกาอ้อกันเนอะวิดปลา
ว่ากูจ้างก็ทำยานุ่มไปเลี้ยงคนวิดปลา
ยานุ่มนี่ก็ทำกับแปลงไงได้ ทำยานุ่มนี่ทำกับแปลงไงได้ ทำยานุ่มนี่ทำกับแปลงไงได้
แป้งโกกิ
แปลงไงได้ทำยานุ่มมัน
แป้งโกกิ
น่าร้อยนะกรอบนอกหนุ่มในนะ คนใจถ้าแฉงเมียแล้วไม่เจริญ
เนี่ยกูแจงกูด้อย
กูได้ยินนี่ เตือนบอกว่ากวนไปโรงพยาบาลเลยถึงกูเป็นเนื้อลายใช่ไหมเป็นเนื้อลายใช่ไหม
ไม่จ่ายว่าข้างบ้านก็ตำเนื้อหัวอุ่น ถึงทีนี้ก็ตำกูเอาเนื้อกิโลกว่ากูไม่เอากูเอาปลาลาย
เอ๊ะแต่ว่าไม่นานตายโอ่ง
ว่าหัวมันอย่างอ่อนก็แค่ไหนเอาก็ว่าต้มไม่นานก็เปื่อยดูโครงกันหาย
เห็นว่าที่มาวันมาแรงที่มาวันมาแรง
ไม่จ่ายว่าถ้าไม่จ่ายตังค์รถที่มาวันก็มาแรง มันมาก็เพื่อแล้วทำเริ่มแข็งแรงหรืออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูจ้างกี่ครั้งเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปล่อยได้ปลูกสมลงเลยนะ ไม่ต้องจะกวาดใบกัน เนี่ยพี่นุ้ยแกพูดอะไรมันเลอะเทอะอย่างเงี้ย กระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ ปลูกผู้กันเลยปลูกผู้จะง่ายตอน ปลูกตอมจะง่ายตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นผู้เราทำลิฟไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟผู้ไปได้วนตอมนู้นอ่าแหมบาท คิดอะไรกันแปลกๆไป แรงแล้วเตี้ยนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช้เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ได้กินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่ จริง ถ้ายังกินเพื่อมึงตอมกินไก่ต่ำเต้าได้ มึงมารู้ไหมกินตอมบนทุกจับ โลมาทุกจับหันเคยจับหน้าอย่างนี้จับไปเออเคยกินตอมทุกจับไปบอกว่าไปจับบ้านกูที่ที่จับเคยแบ่งพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว ขึ้นกินบนปลาย บา จับใจจับตอมแล้วตอมบุญญาเจติมันมีความผิดในข้อกฎหมายมันผิดอะไรถ้ากินได้ดีมันต้องมากินตึงก้นพิษที่แท้จริง กินตอมก็กินพอลดบอกว่านต้านความดันแล้วก็นาน กูทำไมตอมป่านนี้เมียตุ้มมาแล้ว อดตอมแล้วผมถูกเมียตุ้ม ผมต้องกลุ่มนั้นถ้าเมียตุ้มมาผมอดตอม หัวใจละเงยเงยคมคมละเวลาอดตอมรับรองว่าตัวกับเมียตุ้ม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 อดตอม